สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับ กราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่แดนไกลนะครับ ท่านเข้ามาป้อนนะครับ 30 ปีให้กับพ่อใหญ่ทองคูณ แม่พูนทรัพย์นะครับ รวมถึงน้องอินทัศน์นะครับ ในวันนี้นะครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่แดนไกลนะครับ ขอให้คุณแม่และก็ครอบครัวของท่านนะครับ ขอให้นะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ขอให้คุณแม่แดนไกลนะครับ คนนี้ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยเข้ามาเบียดเบียนนะครับ ขอให้ท่านร่ำรวยนะครับ เงินทองนะครับ มากมายนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ก็สาธุบุญกับคุณแม่แดนไกลด้วยนะครับ ที่ท่านมาเลี้ยงอาหารนะครับ พ่อใหญ่ทองคูณ แล้วก็แม่พูนทรัพย์ รวมถึงน้องพลายนะ อินทัศน์นะครับ ว่า 30 ปีเลยนะครับ สำหรับเมื่อวานก็ไลฟ์ตัดไปนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ไลฟ์อยู่ดีๆ นะครับ โทรศัพท์ก็ตัดดับไปเลย แล้วก็เข้าใหม่อีกทีก็เข้าไม่ได้ เด้งออก เด้งออกนะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ว่าจะกลับมาไลฟ์ต่อช่วงเย็นนะครับ ก็ต้องออกไปหาหญ้าหาอาหารนะครับ เมื่อวานก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันหยุด เป็นวันเสาร์ครับ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะนะครับ ก็เลิกงานค่ำนะครับ ก็เลยกลับมาไลฟ์ไม่ทัน แล้วก็ต้องกลับมาไปตัดหญ้าตัดอาหารนะ เมื่อวานก็ไปตัดต้นไม้นะมาเผื่อนะ ก็คือมีน้องกำไลนะครับ น้องกำไลทองนะครับ กับชบาแก้วนะครับ เป็นพังนะ เป็นช้างตัวเมียนะครับ ทั้งสองเชือกเลยนะครับ น้องป่วยไม่สบายก็คืออาจจะกินดินถ่ายท้องนะครับ น้องท้องเสียท้องอืดนะครับ แล้วก็ยืนสะเหงาๆ นะครับ ซึมๆ ก็เลยพานะครับพี่ควาญนะครับของชบาแก้วนะครับไปตัด แล้วก็สำหรับกำไลนะครับ ก็ช่วยกันดูแลนะครับ ควาญช้างในป่าก็ช่วยกันดูแล เพราะว่าตอนนี้ไม่มีควาญนะครับ พ่อควาญโชคก็ขอตัวนะครับ กลับบ้านนะครับ ก็เลยยังไม่มีควาญที่จะเลี้ยงดูแลน้องกำไลทองนะครับ น้องก็ป่วยนะครับ ป่วยทั้งสองเชือกเลย ทั้งชบาแก้วและก็กำไลทองนะ เมื่อวานก็พากันไปตัดต้นโพนะครับ แล้วก็ต้นถ่อนนะ มาให้กับกำไลแล้วก็ชบาแก้วนะครับ กินนะครับ กิน เพราะว่าต้นโพนี้จะเป็นยานะครับ ช้างถ้าหากว่ากินอาหารอย่างเดียวนะครับ เขาก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต้องมีต้นไม้ใบไม้ให้กินนะ เพราะว่าจะเป็นยานะครับ ในตัวของเขาเองนะครับ บางทีบางเชือกเขาอาจจะเริ่มป่วยนิดๆ นะครับ แต่ว่าไม่ออกอาการ ไม่แสดงอาการนะครับ ถ้าหากว่าเรามีต้นไม้มากินสลับเปลี่ยนนะครับ เขาอาจจะช่วยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ป่วยได้นะครับ สำหรับพ่อใหญ่ก็ตัดมาเหมือนกันนะครับ ตัดมาเมื่อวานนะ เมื่อตอนเย็นนะครับ ตัดให้พ่อใหญ่แล้วก็น้องอินทัศน์ด้วยนะ แม่คูณนะครับ ก็กินต้นโพต้นถ่อนกันนะครับ ก็สลับเปลี่ยนนะครับกับหญ้าอาหารนะครับ ก็คือต้นสับปะรดนะครับ แล้วก็ต้นหญ้านะครับ ถ้าหากอยากให้ดีเลยนะครับ ก็จะต้องมี ต้นไม้นะครับ กินอาจจะอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็ยังดีนะครับ แต่ว่าแถวนี้นะครับ แถวนี้ก็ พอหาต้นไม้นะครับ ต้นสนต้นโพให้กับพ่อใหญ่ได้กินบ้างนะครับ ไม่เหมือนอยู่ เขาเขียว เขาเขียวมีหญ้าอาหารเยอะนะครับ แต่หากว่า ต้นไม้เราไปหาตัดไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคล แล้วก็ไปตามหาเจ้าของไม่เห็น ส่วนมากก็ จะมีที่ว่างนะครับ ที่ว่างอยู่แล้วก็ไม่รู้จักเจ้าของนะครับ แต่ว่าเขตนี้ก็ส่วนมากก็จะขึ้นตามรั้วตามทางบ้างนะครับ ตามบ้านคนก็สามารถที่จะตามหาเจ้าของได้ง่ายนะครับ ขออนุญาตเขาตัดนะครับ ตัดมา เลี้ยงช้างให้ช้างนะครับ แล้วก็คนนะครับ เขตนี้แถวนี้เขาก็ใจดีนะครับ รู้ว่าตัดให้ช้างเขาบอกว่าให้ตัดไปเลยนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนะครับ เมื่อวานที่ไปตัดมาก็ขอเจ้าของเขาไว้ก่อนแล้วนะครับ เขาบอกว่าถ้าหากว่าไม่เจอผม ไม่เจอเจ้าของก็เข้ามาตัดได้เลยนะครับ คุณลุงก็ใจดีนะครับ เมื่อวานก็พาควานออยนะ ควานของชบาแก้วไปตัด แล้วก็พี่ควานนเรศไปก็ค่ำเลยมืดค่ำนะครับ ผลไม้วันนี้นะครับ กราบขอบพระคุณนะคุณแม่อ้อยนะ คุณแม่แดนไกลที่ท่านนะเข้ามานะครับ ร่วมเลี้ยงอาหารนะครับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับในวันนี้นะครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับ ที่ท่านเมตตาอนุเคราะห์นะครับ ผลไม้วันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับ เดี๋ยวครับ ก็จะ ป้อนนะครับมาให้กับน้องพลายอินทัศน์ แล้วก็พ่อใหญ่ทองคูณรวมถึงแม่พูนทรัพย์ แม่พูนทรัพย์หันหน้าหนีไปฝั่งนู้น เนื่องจากได้หญ้านะครับ หญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่แดนไกลมากๆนะครับ ครับ กราบขอบคุณคุณแม่แดนไกลนะครับ ที่เมตตานะครับ เลี้ยงผลไม้พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ แล้วก็แม่พูนทรัพย์ในวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ เราไปดูพ่อใหญ่นะครับ วันก่อนคุณหมอก็มาดูอาการนะครับ น้ำตาไหลของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ แล้วก็พร้อมกับฉีดยานะครับ ฉีดยาแก้ลดอักเสบนะครับ น้ำตาก็เริ่มไหลน้อยลงนะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะไม่มีเลยนะครับ นิดเดียวนะครับ ก็ปกตินะครับ ของช้างที่มีอายุเยอะน้ำตาก็จะไหลนะครับ หรือว่าช้างตัวเล็กนะ บางตัวก็ไหลเหมือนกันครับ แต่ไหลน้อยนะครับ แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่นี่ฝั่งนี้ดู ไหลจนเข้าปากมาฝั่งนี้เลย น่าจะปวดตรงงาอักเสบนะครับ ก็คุณหมอว่าต้องล้างเช้าเย็นเลยนะ เมื่อก่อนก็ล้างช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะครับ แล้วแต่นะครับ หรือว่าอาจจะวันเว้นวัน เพราะว่ายาก็ไม่เพียงพอนะครับ ยาก็ไม่เพียงพอนะ เพราะว่าช่วงนี้แขกนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็อาหารหญ้านะครับ อาหารก็หายากหาลำบากครับ สำหรับต้นสับปะรดก็คันละ 1,500 เลยนะครับ คันละ 1,500 คะแนน ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ หญ้าเราก็ต้องเติมน้ำมันไปหาไกลนะครับ แล้วก็ต้องไปหาทุกวันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีรถกระบะนะครับ รถปิกอัพนะครับ มา ก็ไม่ต้องไปหาบ่อยนะครับ เช้าเย็นนะครับ ก็บางครั้งก็ไปหาเฉพาะช่วงเย็น ก็ถึงได้กินถึงเช้านะครับ เย็นอีกวันหนึ่งค่อยไปหา หรือว่าบางวันก็ไปช่วงเช้านะครับ กินถึงเย็นนะครับ บางทีก็อาจจะไปเช้าเย็นเลยนะครับ แล้วแต่นะ แต่ก็ไม่เหมือนเราใช้รถสามล้อ รถซาเล้งนะครับ จะไปทุกวันเลยนะครับ เช้าเย็น เช้าเย็นทุกวันก็ไม่ไหวนะครับ ทั้งค่าน้ำมัน แล้วก็ ระยะทางนะครับระยะทางก็ไกลนะครับแถวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ใส่มาไม่ได้ไม่เยอะนะครับนี่นะครับซาเล้งหนึ่งนะครับสำหรับของพ่อใหญ่ทองคูณก็จอดนะครับนั่นกลางร่มจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ร่มมุงนะครับแต่ว่าลมพัด ก็ยังรอนะครับรอเพราะว่าล้อไปไม่ได้นะสำหรับซาเล้งของพ่อใหญ่ทองคูณครับผมก็ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะขอบพระคุณคุณแม่แดนไกลนะครับ ในคลิปนี้ก็มาป้อนผลไม้กับพ่อใหญ่ทองคูณแม่พูนทรัพย์รวมถึงไกลอินทัศน์นะครับ เป็นของคุณแม่อ้อยนะคุณแม่แดนไกลขอให้ท่านนะครับ มีความสุขความเจริญครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมก็จะขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ